ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ้านน็อคดาวน์ครับขี่รถผ่านจากร้อยเอ็ดสิเข้ายโสครับอยู่ขวามือเนาะ เนี่ยอันนี้มาจากร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้สิเข้ายโสครับอยู่ตรงข้ามนี่ครับ วิทยาลัยชุมชนยโสธรนี่ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งครับ บ้านน็อคดาวน์ นี่ครับเพิ่นตั้งขายอยู่ ข้างถนนเลยเนาะ แล่นออกจากยโสมาสิไปร้อยเอ็ดก็อยู่ซ้ายมือครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งไกลๆครับนี่ ติดป้ายข้างหน้าครับว่า ขายครับ เบอร์โทรนะครับ แล้วก็ มีชื่อครับจาหวานนะครับ เดี๋ยว เบิ่งหน้าบ้านนะครับมี เฉลียงมีหม้องนั่งพร้อมครับ เบิ่งรอบบ้านเนาะ นี่ครับเพิ่นว่า60,000มีห้องน้ำในโตครับ อันนี้ทรงโมเดิร์นนะเขาเอิ้นแม่นบ่ ทรงหยัง นี่ครับมีห้องน้ำนำ เดี๋ยวเบิ่งข้างใน นี่ครับ ให้ดูเบิ่งห้องน้ำ หลังนี้ราคา60,000นี่ครับ มีชักโครกให้พร้อมเนาะ พร้อมต่อน้ำ มีฝักบัวครับ น่าจะเป็นไม้ เป็นเชื้อราหรือเป็นหยัง ห้องขนาดเท่าไหร่เนาะ2.4บ่2.4คูณ3เดี๋ยวเขาไปถามอันนี้เพิ่นครับนี่มีหน้าต่างบ้านเรือนนะครับ จบ เลือกเปิดได้ อันนี้ ถ้าซื้อไปสิใส่มุ้งลวดเพิ่มก็ได้ครับ หรือว่า สิบอกคุยกับช่างเพิ่นเนาะให้เพิ่นติดตั้งให้ก็ได้ครับ แต่อาจต้องเพิ่มเงิน นี่ครับช่างเพิ่นกำลังเฮ็ด โครงใหม่แบบแปลนเดียวกันบ่ครับนี่
ใกล้เคียงตัวนี้มันมีระเบียงหลายกว่าครับตัวนี้
ทากันสนิมพร้อมเนาะ
พ่นสีครับผม เล็กเก่าว่าไหน
เหล็กกัลวาไนซ์
ครับ
นี่ครับเพิ่นเฮ็ดขึ้นใหม่หลายหลังนะครับ ช่างว่าบอกว่าเหล็กกัลวาไนซ์ มีแบบ สองห้องนอนพร้อมครับ โอ้ออเดอร์เพิ่นหลาย ช่างเพิ่นกำลังประกอบ ข้างหลังพู้นเป็นห้องน้ำนะครับ น่าจะเป็นห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำน็อคดาวน์ ข่อยก็สิถ่ายไปนำ ข่อยสิเอาไปลงช่องข่อยคือกัน ข่อยเฮ็ดช่องยูทูบ เดี๋ยวสิรีวิวให้ หลังนั้นเท่าใดก่อน เขียว
สีเขียว 49,000
สีเขียว 49,000 อันนี้
59,000
59,000 กับคนละขนาดเนาะ อันนั้น 49,000 ขนาดเท่าใด
กว้าง 2 เมตร 40 ครับ
กว้าง
ยาว 4 เมตร 20
ยาว 4 เมตร 40 กว้าง 2 เมตร
2 เมตร 40
40 20
40 ครับ
กว้าง 2 เมตร 40 ยาว
4 เมตร 20
4 เมตร 20 นะครับ หลังนั้น หลัง 49,000 อันนี้หลัง 59,000 เท่าใด
59,000 กว้าง 3 เมตรครับ
กว้าง 3 เมตร
ยาว 4 เมตร 20
ยาว 4 เมตร 20 มีระเบียงนั่งเนาะ เฮ็ดระเบียงนั่งให้ พื้นแม่นหยังครับ พื้น
พื้นสมาร์ทบอร์ด
พื้นสมาร์ทบอร์ดหนา
ระเบียง 12 มิล
ระเบียง 12 แต่ว่าข้างในหนากว่าบ่
ในห้อง 16
16 อ๋อ โอ้ย ช่างเพิ่นประกอบ อันนี้ตามออเดอร์หรือว่าเฮ็ดไว้
ตามออเดอร์ครับ
ตามออเดอร์เลยบ่ แสดงว่ามีคนจองหมดแล้ว โอ้ เปิดโดนยังครับนี่ สาขานี่ เปิดโดนยัง
เกือบเดือนหนึ่งแล้วครับ
บ่ ผมมาได้มาจากผู้ใหญ่เอกอะแหละ เบิ่งจากผู้ใหญ่เอกก็เพิ่นก็ว่ามีสาขายโส ก็เลยถามมา เพิ่นก็ว่าแวะมาเบิ่งนี่ เป็นเครือข่ายลาวบ่
แม่นครับ
เป็นลูกหลานลาวบ่
เป็นน้องอ้ายลาว
อ๋อ ลาวอยู่ไส บ้านอยู่ไส
อุดร
อุดรเนาะ มาฮอดค่ำ ขนาดเลิกงานแต่เว็นอยู่ อันนี้เอิ้นบ้านแฝดได้ครับนี่ กว้าง
2 เมตร 40 ครับ
กว้าง 2 เมตร 40 ยาว
ยาว 4 เมตร 80
ยาว 4 เมตร 80 ราคา
69,000 บาท
69,000 บาทครับ มาเบิ่งได้เด้อ อยู่ตรงข้ามวิทยาลัยชุมชนยโสธรเนาะ ออกจากเมืองยโสมาอยู่ซ้ายมือ มาจากร้อยเอ็ดก็อยู่ขวามือเนาะ นี่ครับ มีหลายสีให้เลือกเนาะ แล้วแต่ลูกค้า
ออกแบบใหม่เป็นไงครับ
แบบมาตามผู้ใหญ่เอกบ่ หรือว่าเฮาอันนั้น เฮาเลือกในบ้านผู้ใหญ่เอกแล้วเฮามาสั่งให้นี่ก็ได้บ่ เดี๋ยวเอาแบบนี้แบบนั้น แบบที่เฮาต้องการนะ
แบบสั่งให้ผมก็ได้
อ๋อ โอเค เฮ็ดคือกันเนาะ โอเค เอาไปตั้งไว้สวนไว้ไฮ่ไว้นา เปิดโดนแล้วบ่นี่ สาขานี่
เดือนหนึ่งพอดีครับ
เดือนหนึ่งเนาะ แต่บ่โดนเลยนี่ โอ้ หลังนี่ 59,000 ครับ น่าสนใจสุดแล้วนะครับ เอาไป เพิ่นสิเฮ็ดอันนั้น ติดแอร์ให้มันบ่ อิหยัง บุอิหยังก็
บุผนัง
บุผนังให้ครับ ติดแอร์ได้หลังนี่ นอนก็ได้อยู่ครอบครัวหนึ่งครับ ได้อยู่สองสามสี่คนนะ มีหม่องนั่งให้พร้อม หลังนี้ครับ คันเอากันหลังประมาณนี้แล้ว ไปติดตั้งอยู่สวน เดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างในก่อนครับ หลังนี้ก็สวย สีนี่ก็สวย คุณครับ ช่างมันกำลังติดตั้ง ตามออเดอร์เพิ่นว่า มีเจ้าของหมดแล้วครับเนี่ย นี่ครับ หลังนี้ก็กว้างเนาะ ใส่เตียงได้ครับ ใส่ตู้เสื้อผ้าได้ครับห้องนี้ น่าจะเป็น PU โฟมครับ ใครสนใจก็มาเบิ่งได้นะครับเด้อ รีวิวให้พี่น้องเบิ่งนำ แล้วก็อาจสิสั่งไปไว้ลงสวนนำครับ ช่างเพิ่นน่าสิเฮ็ดเบิดคืนครับ คันเพิ่นอันนั้น ติดไฟติดหยังนะครับ อากาศบ่ร้อน หลังนี้ราคา
89,000
89,000 นะครับ ประตูขึ้นอยู่ข้างหน้าเนาะ มีระเบียง ทางขึ้นอยู่ทางด้านนี้ครับ นี่ ช่างเพิ่นกำลังติดตั้งอยู่ ก็สิมีบันไดสามขั้นบ่ มีบันไดเข้าทางนี้ครับ ห้องขนาดเท่าใด
ตัวห้อง 3 คูณ 3
3 คูณ 3 เนาะ กว้างใช้ได้อยู่ อันนั้นก็เข้าไปข้างในก็เป็นห้องน้ำครับ อันนี้ประตูนั่นก็ประตูออกนะครับ ออกหลังบ้านได้ครับ เฮ็ดต่อเติมเฮ็ดครัวได้เนาะ มีระเบียงนั่งครับ ระเบียงเพิ่นก็สิปูพื้นแนวนี้เนาะ นั่ง เห็นบ่
อันนี้ครับ
แนวปูนี่ เพิ่นสิใช้ตัวนี้คือกันบ่
แม่น
อ๋อ โอเค
สอง
ทางนี้ก็สวยคือกัน มีหลายแบบครับให้เลือก เอา ใครสนใจก็มาเบิ่งนะครับ